Work ไร้ balance นายกญี่ปุ่นนอนวันละ 2 ชั่วโมงแถมเรียกประชุมตอนตี 3 ซานาเอะ ทาคาอิจิ นายกรัฐมนตรีหญิงของญี่ปุ่นกล่าวว่าเธอนอนวันละแค่ 2 ชั่วโมงมากสุด 4 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ประชาชนกังวลถึงคำมั่นสัญญาที่เธอเคยบอกไว้ว่าจะทำให้ชาวญี่ปุ่นมีสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงานมากขึ้น ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นะคะอาจจะกลายเป็นการดับฝันชาวญี่ปุ่นที่ต้องการลบค่านิยมในการทำงานหนักเพราะเชื่อว่าการทำงานหนักนั้นจะทำให้ประสบความสำเร็จแต่จริงๆแล้วนะคะการทำงานหนักอาจจะส่งผลกระทบต่อทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจค่ะ นอกจากนี้เธอยังเรียกผู้ช่วยของเธอไปยังสำนักงานเพื่อประชุมในเวลาตี 3เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการพิจารณาของคณะกรรมการงบประมาณซึ่งจะเริ่มขึ้นในอีก 6 ชั่วโมงต่อมา การที่เธอนอนน้อยมากและทำงานแทบจะตลอดเวลาไม่ใช่เรื่องน่าแปลกนัก เพราะก่อนหน้าที่เธอจะได้รับตำแหน่งผู้นำหญิงของญี่ปุ่นคนแรก เธอให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำงานทำงานและทำงาน ทั้งนี้ญี่ปุ่นกำลังพยายามเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรที่คาดหวังให้พนักงานทำงานจนดึกดื่นและต้องพบปะสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานในตอนเย็นหลังเลิกงานซึ่งชั่วโมงการทำงานที่มากเกินไปนะคะอาจจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจากการทำงานหนักค่ะรวมถึงทำให้อัตราการเกิดต่ำนะคะเพราะว่าคู่รักนั้นต่างเหนื่อยล้าจากการทำงานค่ะ